ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งพฤศจิกายน โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยเลยใบนี้ครับแนวทางหลัก หลักหน่วยแบบ สี่ตัว อดีตก็ผ่านยาวๆนะ แนวทางใหม่นี้ครับแปด เก้าสี่แปดเก้าสี่นะท่านผู้ชม แปดเก้าแล้วก็สี่ แปดเก้าสี่สามตัวนะ แปดเก้าสี่สามตัวท่านผู้ชมขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ชุมแพ สิบหน่วยล่าง ชุมแพสิบหน่วยล่าง อดีตก็มีหลุดมีผ่านบ้างเนาะ ในท่านใหม่นี้ครับสองสามสี่สองสามและก็สี่ เบ่งปันสามตัว เบ่งปันสามตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วสี่ห้าหกแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันสองสามสี่ ต่อไปครับผมใบนี้ร้อยสิบหน่วยตัวเดียว เบ่งปันสาม เบ่งปันสามตัวเดียว แนวทางที่แล้วเบ่งปันหกตัวเดียวสรุปผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันสามหนึ่งตัวนะ เบ่งปันสามหนึ่งตัวให้ พิจารณา ไปต่อครับผมใบนี้คุณพี่พร เด่นล่าง ตัวเดียว เบ่งปันศูนย์ เบ่งปันตัวเดียวศูนย์เบ่งปันศูนย์ตัวเดียวนะ เบ่งปันตัวเดียวศูนย์เบ่งปันศูนย์ตัวเดียวขอบคุณอย่างมากนะ ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เบ่งปันแนวทางหลักร้อยหลักร้อยนะ เบ่งปันสี่หกเบ่งปันสี่เบ่งปันหกนะ เบ่งปันสี่เบ่งปันหก เดี๋ยวทันที่แล้วหกกับ แปดนะหกกับแปด เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปันสี่กับหกสองตัว ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ครับจับคู่สองตัวบน อดีตก็ผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้วนะยัน เจ้ายัน สองศูนย์ สองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองห้า สองศูนย์สองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองห้า ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ครับตัวเดียวล่าง ตัวเดียวล่างเนาะ อดีตก็ผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบงปานศูนย์เบงปานตัวเดียวศูนย์เบงปานศูนย์ตัวเดียวเนาะ ยังไงก็ขอบคุณนะขอบคุณอย่างมาก ถ้าว่าชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมชุมแพตัวเดียว ชุมแพเบ่งปันตัวเดียวสี่ เบ่งปันสี่ตัวเดียวนะ ตัวเดียวสี่เบ่งปันสี่ตัวเดียวท่านผู้ชม สองสูตรชูนนะสูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สองชูน สูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สองชูนนะท่านผู้ชมนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันเทียวละตัวนะ เทียวละตัวเนาะอดีตผ่านไหมเอ่ย แนวทางใหม่นี้ครับผมสี่หนึ่งสองแล้วก็สี่สองสอง สี่หนึ่งสองแล้วก็สี่สองสองนะสองชุดนะสองชุดท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมากนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับแนวทางสิบบนแบบสามตัว หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่แปดนะ หนึ่งสี่แปดนะท่านผู้ชม หนึ่งสี่แปด แนวทางที่แล้วหกเก้าสาม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งสี่แปดสามตัวให้พิจารณา ขอบคุณอย่างมากครับนะ ไปต่อครับผมไปนี้ ตัวเดียวตัวเดียวร้อยสิบหน่วยเบ่งปัน เบ่งปันสามตัวเดียวเนาะเบ่งปันตัวเดียวสามเบ่งปันสามตัวเดียว อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ อดีตก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันสาม ต่อไปครับผมใบนี้ชุมแพหลักหน่วยล่าง ชุมแพหลักหน่วยล่าง ห้าเก้าเจ็ด แปดนะห้าเก้าเจ็ดแปดสี่ตัวหลักหน่วยล่างนะ แนวทางที่แล้วหลุดไปนะ ห้าเก้าเจ็ดแปดหลุด แนวทางใหม่นี้ก็ห้าเก้าเจ็ดแปดสี่ตัวนะสี่ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ตัวเดียว ร้อยสิบหน่วยตัวเดียวร้อยสิบหน่วยเจ็ด เบ่งปันเจ็ดตัวเดียวนะ เบ่งปันตัวเดียวเจ็ดเจ็ดตัวเดียว ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยเนาะท่านใดที่สอบผ่านก็ ยินดีด้วยนะ อดีตที่แล้วแบ่งปันหก สรุปแล้วผ่านหลักร้อยนะ ผ่านหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดตัวเดียวไปต่อครับผมใบนี้ชุมแพ วิ่ง สิบหน่วยล่าง วิ่งสิบหน่วยล่าง เบ่งปันห้าสี่นะ เบ่งปันห้าแล้วก็สี่ เบ่งปันสองตัวให้พิจารณา ห้าสี่ท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากนะ ห้าสี่ ต่อไปครับผมใบนี้ เบ่งปันทันล่าง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองแล้วก็สามนะ เบ่งปันสามตัว อดีตที่แล้วหกเจ็ดแปด แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันหนึ่งสองสาม หนึ่งสองแล้วก็สาม ต่อไปครับผมใบนี้ชุมแพสิบหน่วยล่าง เบ่งปันเก้าแปดเจ็ด เก้าแปดเจ็ดนะ อดีตที่แล้วแปดเจ็ดหก แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันเก้าแปดเจ็ด ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางคู่สองตัว ก็อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่านเก้าหกนะ เจ็ดแปดผ่านเก้าหกก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับแปดเก้าจับคู่กับศูนย์เจ็ด แปดศูนย์ แปดเจ็ด แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดนะ รวมแล้วหก คู่ รวมหกคู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับดับหลักสิบตัวเดียวดับสิบล่างนะ ดับสิบล่างตัวเดียวดับเจ็ด ดับเจ็ดนะ ดับเจ็ดตัวเดียวเนาะอดีตก็ผ่านนะอดีตผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปันดับเจ็ดตัวเดียวเนาะดับตัวเดียวเจ็ดขอบคุณมาก เดี๋ยวทันที่แล้วดับศูนย์นะเดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปันดับเจ็ดท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเอ้ย ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ครับแนวทันเด่นเหลือดับล่างเด่นดับล่าง ก็แบ่งปันดับศูนย์อดีตที่แล้วเนาะในทันใหม่นี้ก็ ดับศูนย์นะ ดับศูนย์เด่นศูนย์นะ เด่นล่างศูนย์ชุนดับล่างศูนย์ ดับเด่นศูนย์ ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ชอบนะ ดับก็ศูนย์เด่นก็ศูนย์ นาคิโนเนาะไปต่อครับผมใบนี้สิบโบนแบบสามตัว ก็แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามเจ็ดหก สามเจ็ดแล้วก็หกนะ สามตัวแบ่งปันสามตัว ต่อไปครับผมหลักร้อยหลักร้อยแบ่งปันเจ็ดตัวเดียวนะ แบ่งปันเจ็ดตัวเดียว แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดตัวเดียวนะ ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากนะ ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นล่างสามแปด สามแล้วก็แปดนะ สองตัวนะแบ่งปันสองตัวให้พิจารณา แนวทางที่แล้วหกหนึ่งพันครบเลยนะหกหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็สามแปด สามแล้วก็แปด ต่อไปครับผมใบนี้ เวียงพิงดับร้อยสิบหน่วย เวียงพิงดับร้อยสิบหน่วย ก็แบ่งปัน ดับหกตัวเดียวดับตัวเดียวหก ดับหกตัวเดียวนะเวียงพิง เจ้าของแนวทางที่แบ่งปันนะ ต่อไปครับชุมแพ ร้อยสิบ สิบหน่วยนะสิบหน่วยล่าง สองสามสี่สองสามสี่สามตัวนะ อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ อดีตผ่าน ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ครับสูตรล่าง ห้าหกเจ็ดจับคู่กับศูนย์หนึ่งสองสาม ศูนย์ห้าหนึ่งห้า สองห้าสามห้า ศูนย์หกหนึ่งหก สองหกสามหกนะ คู่เด่นล่างท่านผู้ชม คู่เด่นล่าง ต่อไปครับผมคู่ตดคู่ตรอง อดีตผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับสี่จับคู่กับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ หนึ่ง สี่ สอง แล้วก็สี่ สามนะ ต่อไปครับผมเบ่งปันแต้มร้อยสิบหน่วยสามตัวสามแต้ม อดีตก็ผ่านนะอดีตผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับแปดสามสี่แปดสามสี่ แปดสามแล้วก็สี่ ต่อไปครับผม ใบนี้ครับหญิงลีดับคู่ล่าง หกศูนย์ตัวที่ห้าศูนย์สี่เก้าสามแปดสองเจ็ดหนึ่งหกศูนย์ห้าเก้าสี่แปดสาม เจ็ดสองหกหนึ่งแปดเก้าเก้าสองศูนย์ห้าหนึ่งแปดสองหนึ่งสามสี่สี่เจ็ด ห้าศูนย์หกสามเจ็ดหกนะคู่ดับ คู่ดับล่าง คู่ดับล่างนะ ใบนี้ครับดับหลักหน่วยบนดับห้าตัวเดียวเนาะดับตัวเดียวห้าดับห้าตัวเดียวนะ ใบนี้ครับหลักร้อยตัวเดียวเบ่งปันเจ็ดตัวเดียวเบ่งปันตัวเดียวเจ็ดเบ่งปันเจ็ดตัวเดียวนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยก็เบ่งปันแนวทางสิบหน่วยล่าง เบ่งปันเก้าศูนย์ เบ่งปันเก้ากับศูนย์นะเก้าศูนย์สองตัว นะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ร้อยสิบหน่วยแบบสองตัว หนึ่งสองนะอดีตพัน แนวทางที่แล้วห้ากับหกผ่านหกแนวทางใหม่นี้หนึ่งกับสอง รอสอนอนะรอสอนอร้อยสิบหน่วยนะ ใบนี้ครับชวโรจน์ ชวโรจน์นะท่านผู้ชม คู่ล่าง ดับ ดับคู่ล่างหนึ่งเก้าสองเก้า สามเก้าหนึ่งสอง สามหนึ่งสองสามกลับตัวด้วยนะกลับตัวด้วย ต่อไปครับผมตัวเดียวร้อยสิบหน่วยเบ่งปันสามตัวเดียวเนาะ ในฐานที่แล้วก็แบ่งปันหกมีหลุดบ้างนะมีหลุดบ้าง ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม